แต่ก็ต้องทำใจยอมรับให้ได้ พอวันหนึ่งเราก็ต้องอยู่คนเดียว
เหรอ นอนกี่คนเมื่อคืนเนี่ย
สี่คน
อ๋อที่บ้านนะ
ใช่
อ
นอนืสี่คนเพราะที่พี่เขยกลับเดนก็นอนกับพวกพี่
ม อ๋อแม่แม่มากับน้องสาว
ๆใช่แม่หลานสาวแล้วก็พี่สาว
อ
ตอืนนี้อยู่บ้านเดี๋ยวจะพาลงมาข้างล่าง
ม อืม
เพราะว่าเขาเคยมาหาเดนที่นี่แล้วเขาก็เจอกับเป้นั่นแหละเขาก็รักเขาบอกเป้นิสัยดีเขาก็ ยังว่าแหละเขากลัวหนูทำใจไม่ได้
อื
<laughs> แต่ก็
ม
วันข้างหน้าไม่มีเขาแล้ว
นี่ครับดวงเดือนเอาหญ้าเอา
ถ้าดึงย้อนสอนมันจะตำมือ
อ๋อเหรอต้องดูทั้งฝั่งโน้น
แล้วมันเจ็บมันปวดด้วย
อืม
สับปะรดมีหนาม
อืม เอาใบสับรถให้ช้าง
แต่ให้ไป
เอาบรรยากาศวันนี้ฮะทุกคน
เอาโอเคกองกองไว้นี่ เอามาวางไว้ให้ก่อนก็ได้ค่ะพี่เจ้าพี่จ๊ะให้พี่กระยื่นเอาหยิบกระยื่นให้แม่ ตอนนี้ก็ให้ได้นะคะตอนนี้
อ่ะนี่ครับเราเอาให้แล้วนะฮะ ให้แม่จามเอาให้แม่น้ำผึ้งแล้วนะฮะ ร้องดังลั่นเลย เอาบรรยากาศวันนี้ครับเก็บบรรยากาศยามเช้าให้ทุกท่านได้ชมได้ดูกันหลับแล้วนะฮะ
ยังไงเนี่ยนอนทับข้าวไปแล้ว
แล้วกลางคืนลีนอนที่ไหนกลางคืนนะ
นอนตรงนั้นแหละ
ตรงอ๋อเอาแค่มานอนตรงนี้เหรอ อ๋อ ด้านบนก็รถถังนะฮะ รถถังรถถัง อ่ะนี่ครับเราไปดูเดือน นะเขาทำงานอยู่ตรงนี้เขาจะเป็นแผนกบรรจุนะฮะ แพ็คหญ้า
เดี๋ยวพาไปให้ของแม่ไปนั่งนั่งไม่ให้
เพื่อไว้ป้อนช้างนะฮะ
ก็ไม่ต้องเดินไปไหนมาไหนเดี๋ยว จะไปไหนให้เรียก เพราะว่าวันนี้วันเสาร์คนเยอะ
เมื่อคืนเดือนนอนไหนเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนเดือนนอนบ้านนอนกับมาพอดีญาติพี่น้องมา
อ๋อ
มาจากกรุงเทพ
ญาติพี่น้องมาจากกรุงเทพ
มาอยู่เพื่อน เพราะว่าเมื่อคืนเขาคืนที่สามถามว่ากลัวไหมกลัวอยู่
เหรอ
แต่ก็ ต้องทำใจยอมรับให้ได้ พอวันหนึ่งเราก็ต้องอยู่คนเดียว
เหรอ นอนกี่คนเมื่อคืนเนี่ย
สี่คน
อ๋อที่บ้านนะ
ใช่
อ
นอนืสี่คนเพราะที่พี่เขยกลับเดนก็นอนกับพวกพี่
ม อ๋อแม่แม่มากับน้องสาว
ๆใช่แม่หลานสาวแล้วก็พี่สาว
อ
ตอืนนี้อยู่บ้านเดี๋ยวจะพาลงมาข้างล่าง
ม อืม
เพราะว่าเขาเคยมาหาเดนที่นี่แล้วเขาก็เจอกับเป้นั่นแหละเขาก็รักเขาบอกเป้นิสัยดีเขาก็ ยังว่าแหละเขากลัวหนูทำใจไม่ได้
อื
<laughs> แต่ก็วันข้างหน้าไม่มีเขาแล้วเราก็ต้องค่อยๆไป
ม สัมผัสอะไรได้ไหมเมื่อคืน
ยังค่ะเพราะว่าเขายังเชื่อว่าสายสิญจน์เนี่ยเราเขาก็ยังเข้าหาเราไม่ได้
อ๋อมีสายสิญจน์อยู่
ใช่ถ้าเราถอดออกเมื่อไรเนี่ยเราจะสัมผัสได้แต่ก็ได้แค่เหมือนกับรู้ว่าว่ามีกลิ่นมีกลิ่นตัวเขาอยู่กับเราทุกวันที่เราอยู่กับเขาเราจะได้กลิ่นตัวเขาเพราะเรา
อืม อืม ถ้าเจอเขาจะกลัวไหม
ตอนนี้คือไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้ว
เพราะว่าหายไปสามวันครบวันครบที่กำหนดว่าไปทำงานแล้ว
อืม
เราก็ยังคิดว่าเขาไปทำงานอยู่เนี่ย
อืม
ทำใจไม่ได้
อืม
ว่ากระทันหันแล้วก็ยังไม่เชื่อ
ฮะ
แต่ก็ต้องรอดูก่อน
อืม
ถ้าเรายังอ่อนแออยู่อย่างนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาก็คงอยู่แต่ในใจเรากลับคืนมาเหมือนเดิมไม่ได้
อืม อืม ครับเอาสู้ๆเป็นกำลังใจให้พี่ก็โอ้ยว่าไงเมื่อคืนก็ว่าตั้งใจว่าจะไปอยู่
ใช่เขาเขาเป็นคนน่ารักมาก
อืม
เขาก็ support เราทุกอย่าง
อืม
แต่ว่าวันนี้เราต้อง
เดี๋ยวละ
support ตัวเองก่อน
อืม
แต่ยังดีว่าทางควาญช้างเขาช่วยเราทุกคน
ช่วยจัดงานช่วยอะไรให้
เขาให้กำลังใจเขาช่วยมียังดีที่มีพี่ลีอยู่ด้วยอย่างเงี้ย
อืม
เพราะพี่ลีเขาก็อยู่กับพี่บอยพี่ลีเขาก็ช่วย
เมื่อวานมีคลิปที่พี่ไปถ่ายเมื่อวานเนี่ยคนเข้ามาให้กำลังใจเดือนเยอะเลยนะ
ขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณมากมาก
เออ อืมคนเข้ามาให้กำลังใจเป็นร้อยเลย
ค่ะ แล้วก็ถูกหวยด้วยลืมบอกว่าเดือนถูกหวยด้วยหนึ่งใบ
อืม
สามตัวท้ายเดือนซื้อไว้ในวันที่เป้ไปทำงานเพราะว่าวันที่สิบหกวันเกิดเดือนใช่ไหมเดือนซื้อวันที่สิบห้าเป้ไปทำงานที่สิบห้า
อืม อืม อ๋อ
ก็ได้สามตัวท้าย
ครับ
ได้ใบหนึ่ง
ดีแล้วแหละ
ซื้อสามใบซื้อสองใบได้ใบหนึ่งเป้ให้มาใบหนึ่งก็ไม่ไม่ได้ถูกเพราะว่าเราก็ยังว่าแหละอย่างน้อยเขาก็ยังทิ้งอะไรไว้ให้เราเยอะ
อืม
เขาทิ้งไว้ให้ก่อนหน้านั้นแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์เงินที่เงินไปทำงานเงินที่เขาเอาทิ้งไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวจะมีน่าจะมีเงินเงินเดือนที่เขาทำไว้อยู่ด้วยเงี้ยแต่เราก็มีส่วนหนึ่งที่เราช่วยงานเขามันไม่อยากได้
อืม
ไม่อยากได้อะไรมากช่วยงานเขา
แล้วเป้เป้เป็นคนจังหวัดไหนอะ
เขาเป็นคนที่นี่ค่ะ
อ๋อเป็นคนที่อยุธยาเลย
บ้านเขาอยู่ตรงข้ามหน้าวัด
อ๋อวัดเจดีย์แดงอะนะ
ใช่
อ๋อ
ญาติเขาก็ไม่เหลือใครนอกจากป้าเขาคนเดียวเพราะแม่เขาก็เสียพ่อเขาก็เสีย
อ๋อแล้วพ่อเขาก็เสีย
ใช่ค่ะไม่เหลือใครแล้วก็เหลือแต่ป้าเขาคนเดียวที่ยังอยู่ที่งานอยู่กับลูก
แล้วแล้วพี่น้องพี่น้องเขาไม่มี
ไม่มี
เขาเป็นลูกชายคนเดียว
ใช่
พอเขาเสียก็คือ
ใช่
อ๋อไม่
แม่เขาแม่เพิ่งแม่เขาเพิ่งจะเสียไปเมื่อได้สี่ปี
อืม
ตั้งแต่ที่เดือนคบกับเขาแรกๆแม่เขาเพิ่งจะเสียไป
อ๋อเพราะว่าเมื่อวานไปก็เห็นแต่ญาติเขา
ใช่จะมีป้าเขาแล้วก็พวกมีมีพี่น้องแบบมีพี่น้องญาติแถวบ้านห่างๆกันก็มาช่วยกันแต่ถ้าเป็นป้าแท้ๆที่เป็นพี่สาวของแม่เขาก็อยู่ที่งาน
อืม อ๋อ อืม
เขาก็กลับมาจากพะเยา
อ๋อเมื่อวานเห็นกำลังเตรียมสถานที่อยู่ไปไปไปดูเมื่อวาน เอาเอาเป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ
สู้ๆ
จากตอนนี้ก็คือต้องมีอาจจะมีแบบนิดๆหน่อยๆที่ใจสั่นแต่สู้อยู่สู้สู้
อืมก็ก็ต้องนั่นแหละต้องก้าวต่อไปชีวิต
เพราะเขาเขาคงเขาคงเขาเก่งเราเชื่อว่าเขาเก่งรัก
อืม
เราก็ยิ้มได้อะว่าเขาเก่งถ้าเขาจากไปอย่างนี้เขาไปไปสมเกียรติของเขา
อืม อืม นั่นแหละ
เขาจากไปในหน้าที่กันเขาก็ คือไม่ใช่ว่าน่า น่ากลัวหรือน่าอะไรเขาไปแบบสงบดี
อืม นั่นแหละ ก็เราก็ทำงานแต่ดูแล้วบอยกับลีเขาก็ดูแลดีอยู่เนาะเขาก็ให้เราเขาก็ให้กำลังใจเราดูแลเรา
ใช่ค่ะ ก็คือก็แบบเดี๋ยวก็มีพี่ดีเป็นกำลังใจอยู่ก็อยู่กับพี่ดีด้วยกัน
อืม ครับครับอ่าโอเคครับ
ค่ะขอบคุณมาก
อ่าพี่ก็มาถามข่าวถามข่าวนี่แหละถาม คลังเสบียง ของ ช้างนะครับ รถเสบียง เอามาส่ง เอาครอบครัวช้างน้อยเกาะติดสถานการณ์บ้านน้องแฝดเหมือนเดิม นะฮะ รถถัง รถถังก็ ยังไม่ออกเดินนะตอนนี้ แต่เห็นในคลิปแป๊บๆอยู่นะออกมาเดินหน้าบ้านอยู่ ทาง ทางทางบนสูงบนสูงโอ้ บนสูงกี่ช่วงช่วง ทางทาง ทางทางอ่ะบนสูงบนสูง บนสูงบนสูง เร็วเร็ว ชูงวงหน่อยชูงวงหน่อย น่าจะง่วงนอนแล้วนะครับ น่าจะง่วงนอนแล้ว อ่ะอ่ะ ง่วงยัง ตื่นกี่โมง ตื่นกี่โมง เออ อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้พระเดียดของน้องช้าง ถามข่าวควานเดียนนะก็ เมื่อคืนลงคลิปไปก็ เอฟ ซี หลายท่านนะก็เข้ามา คอมเมนต์แสดงความเสียใจเนาะกับการจากไปกระทันหันนะครับของ ควานเป้นะครับผู้เป็นสามีของควานเดียน นะครับ ก็ จากแบบ ไม่ได้ล่ำลาเลยนะครับเดินทางไปทำงานแล้วก็ หัวใจล้มเหลวระหว่างเดินทางเนาะ แล้วก็อาจารย์อิทธิพันธ์ได้ไปรับเอาร่างนะครับ มา ทำบุญอยู่ที่วัดแถวบ้านนะครับ ก็สวดอภิธรรมไปสองคืนแล้วนะครับคืนคืนนี้ก็เป็นคืนที่สามนะครับ เผา เผาวันจันทร์นะครับ วันจันทร์วันนี้วันเสาร์ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ